การออกรถคันแรกนะครับผมว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะ สวัสดีครับ วันนี้พบกันหนุนนะครับ ผมจะมาพูดในเรื่องของ การออกรถคันแรกนะครับผมว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง นะฮะเรื่องของการออกรถคันแรกเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยเอกสารนะครับเครดิตบูโร แล้วก็รุ่นรถรายได้ นะครับที่เราจะออกคือที่พูดถึงเรื่องของรุ่นรถกับรายได้ด้วยเนี่ย เพราะว่าแต่ละแบรนด์แล้วก็ยี่ห้อนะครับแต่ละยี่ห้อเนี่ย การพิจารณาเขาอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเนื่องจากของ แต่ละแบรนด์เนี่ยเขาจะมีธนาคารที่ เป็นตัวหลักของเขาและการพิจารณาของแต่ละแบงค์เนี่ยเขาก็ อาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมดแต่ก็ใกล้เคียงกันครับผมแล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดของ มิตซูแล้วกันเพราะว่าผมอยู่มิตซู นะครับขายมิตซูอยู่ มิตซูเนี่ยเขาก็จะมีรถทั้งหมดอยู่ประมาณ5รุ่นด้วยกันนะครับ ก็เริ่มจาก mirage attrage แล้วก็ไททัน Xpander Pajero Outlander เนี่ยเขาจะเป็นรถ PHEV นะครับอันนั้นก็จะอยู่ในราคาที่ 1,600,000 up ขึ้นไป นะครับผมแต่วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดของ mirage และ attrage แล้วก็ไททันพอ นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่รถคันแรกเนี่ยลูกค้า เป็นรถเริ่มต้นเขาก็จะใช้รถใน range ประมาณนี้ ก็คือ1ค่างวดมันไม่ได้สูงราคาตัวรถมันไม่ได้สูงเวลา ไฟแนนซ์เขาพิจารณาเนี่ย มันก็โอกาสผ่านง่ายกว่า อย่าง mirage และ attrage นะครับราคาเริ่มต้นอยู่แค่ 500,000 บาท เกียร์ออโต้นะก็จะอยู่ 509,000 บาทของ mirage ส่วน attrage จะอยู่ 529,000 บาทครับ ตัวนี้ลูกค้าก็จะได้ออปชันที่ครบแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของออปชันนะครับจอตัว mirage attrage เนี่ยตัวเริ่มต้นเกียร์ออโต้เขาก็มีจอเข้ามาให้แล้วนะครับแล้วก็แอร์แบ็กมีมาให้แล้ว2ลูก รวมถึงปุ่ม multifunction ที่ติดมาที่พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องมีมาให้ครับแล้วก็รองรับระบบบลูทูธการเชื่อมต่อแบบไร้สาย นะฮะก็มันเป็นรถแบบ5ที่นั่งนะครับพร้อมกับพื้นที่จัดเก็บสัมภาระในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่า รถในแรงนี้เขาเน้นการคล่องตัวแล้วก็ประหยัดน้ำมันใช้งานในเมืองสำหรับคนที่ต้องการรถรุ่นนี้เนี่ยเพียงท่านมีรายได้ต่อเดือนนะครับ 13,000 14,000 ได้เลยคือมันเกินค่างวดนะครับ2เท่าของค่างวดก็ออกได้แล้วแต่ตัวนี้เนี่ยมันใช้เงินรับรถไม่เยอะ ก็อยู่ที่ประมาณ 19,000 บาท ก็เป็นเจ้าของได้ ง่ายๆและเอกสารก็ไม่ยากครับถ้าลูกค้าทำงานเป็นพนักงานเงินเดือนเนี่ย มี statement ชัดเจนสลิปเงินเดือนชัดเจนนะครับ ผ่านง่ายมาก ส่วนลูกค้าที่เป็นค้าขายนะครับ อาจจะมองเป็นในเรื่องของ รถกระบะ รถกระบะที่นี้เนี่ยก็รายได้อย่างน้อยนะครับ ก็คือ 17,000 บาทขึ้นไป อาจจะเป็นการเดินบัญชี statement หรือถ้าลูกค้าที่ไม่ได้เดิน statement เลยเนี่ย ก็ มีค้าขายมีหน้าร้านมีสต็อกสินค้า พวกนี้ คือเราเอามาพิจารณาเป็นรายได้ได้ ครับ แล้วก็เรื่องสินค้าที่เราขายอย่างค่าเช่าแผงนะครับ ว่าเราอาจจะอยู่ที่แผงที่ตลาด หรือขายตลาดนัดตอนเย็น หรือขายตลาดนัดประจำอย่างเงี้ย แต่ไม่เคยซื้อรถไม่เคยมีเครดิตมาก่อน ไม่เคยผ่อนบัตรอะไรอย่างเงี้ยบางทีคนก็มองว่ามันจะยาก จริงๆแล้วเนี่ยถ้าลูกค้าให้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะครับกับทางเซลล์นะหรือแจ้งผมโดยตรงเนี่ยว่า ลูกค้าเอกสารมีประมาณนี้แล้ว statement แต่ว่ามีบิลซื้อขายอาจจะเป็นบิลเงินสด หรือบิลที่เราไปซื้อของมาขายครับแล้วก็บิลค่าเช่าที่ ถ้าในกลุ่มของลูกค้าที่เป็นผู้รับเหมาเนี่ยบางทีก็จะขยับขยายนะครับ แล้วก็มีอาชีพที่ คือทางแบงก์เนี่ยเขามองว่ากลุ่มผู้รับเหมาในช่วงนี้เนี่ยเป็นอาชีพที่ พิจารณายากกว่าอาชีพอื่น นะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีหลายปัจจัยของผู้รับเหมาอย่างเช่นทวี50ถ้าใครทำรับเหมาเนี่ยเรารับกับบริษัทหักภาษีหน้าที่จ่าย ภาษีหักหน้าที่จ่ายตัวนี้เอามาใช้ได้ แล้วก็ใบสัญญาว่าจ้างนะครับ statement อย่างน้อย 6 เดือน คือถ้าคุณจะเตรียมตัวซื้อรถ1คันเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้ ให้ เดินบัญชีอย่างน้อยก่อน 6 เดือน นะครับ ก็คือมี statement ให้ธนาคารเขาดู พิจารณารายได้ครับว่า ลูกค้าเนี่ยจะมีรายได้ประมาณนี้ต่อเดือนแล้วก็จะออกรถใน segment นี้แล้วส่วนเรื่องที่อยู่ อาจจะไม่ใช่บ้านตัวเองเป็นบ้านญาติบ้านพ่อบ้านแม่ หรือเป็นบ้านพี่น้องก็ได้ นะครับไม่จำเป็นต้อง คิดว่าต้องเป็นเจ้าบ้านเท่านั้นถึงจะซื้อรถได้ไม่ใช่ คือลูกค้า มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งจริง ตรวจสอบได้ว่าอยู่พักที่นี่ อย่างเงี้ยครับ ทางธนาคารเขาก็พิจารณาได้ ไม่ยากไม่ยากนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิด คือเดี๋ยวเรื่องเอกสารหรือการเตรียมตัวก่อนซื้อรถเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปถัดไป นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาอธิบายเบื้องต้นก่อนว่าเผื่อบางท่านเนี่ยเขามีเอกสารพร้อมแล้วไง ว่าเอ้ยฉันมี statement ฉันมีสลิปเงินเดือน ฉันเป็นพนักงานทำงานมาแล้ว1ปี นะครับ อยากจะออกรถคันแรก ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง อันนี้คือเป็นคร่าวๆ ส่วนถ้าลูกค้าที่คิดว่า จะซื้อรถ ที่มันราคาสูงแล้วเกิดรายได้ตัวเองไม่พอนะครับ ธนาคารเนี่ยเขาก็มีการให้กู้ร่วมได้ กู้ร่วมในที่นี้ก็คือต้องเป็นดองนะครับ อย่างเป็น เราซื้อ พ่อแม่เรากู้ร่วม แฟนภรรยากู้ร่วม หรือภรรยาที่ไม่ได้จดทะเบียนก็สามารถกู้ร่วมได้ แต่จะต้องมีบุตร นะครับ ใบรับรองบุตรหรือใบเกิดบุตรเอามาร่วมได้ มันก็เป็นการประกอบรายได้เพิ่มเพื่อให้มันเกินค่างวด มันก็ออกรถได้ครับ เคยมีการติดเครดิตบูโรมาก่อนเนี่ย ก่อนที่จะมาซื้อรถ อาจจะเคยเมื่อก่อนอาจจะเคยแบบผ่อนมอไซค์มาช่วง เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาแล้วผ่อนไม่ไหวคือรถเข้าไป หรือบางท่านหรือว่าที่ผมเจอบ่อยนะ ก็จะเป็น ออกรถให้เพื่อน ไปค้ำประกันให้เพื่อน แล้วเพื่อนปล่อยรถยึดโดยเป็นชื่อเราอย่างเงี้ย คือถามว่ามีผลไหมมันมีผลนะครับ อธิบายให้ธนาคารเขาฟังเนี่ยเขาไม่ฟังครับผม เขาจะดูจากเอกสาร ว่าเอ้ยคุณเคยโดนยึดรถ คุณเคย ล่าช้า คุณเคยติดแบ็คลิสต์ติดบัตรเครดิตบูโรอะไรต่างๆ เนี่ย คือในเรื่องเงื่อนไขตัวมันก็จะแตกต่างกัน ถ้าสมมติว่าเป็นบัตรเครดิตเนี่ย สมมติลูกค้าติด มาประมาณสัก 20,000 30,000 40,000 50,000 ไม่ถึงแสนอย่างเงี้ยช่วยได้ครับ แต่ว่าลูกค้าจะต้องเตรียมเงินดาวน์เพิ่ม มันจะไม่ง่ายเหมือนกับที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็คือ ลูกค้าอยากจะได้เป็นชื่อตัวเองนะ ก็หนึ่งเลยเตรียมเงินดาวน์ให้มันเกิน 25% นะครับผม ยังไม่ปิดนะ แต่ถ้าปิดแล้วเกิน1ปีโอเค อันนี้เรามาคุยอีกเคสหนึ่ง มันก็จะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครที่สนใจจะซื้อรถนะครับ แล้วก็อยากจะเตรียมความพร้อม เดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ย ผมจะบอกให้ว่า คุณต้องทำอย่างไร รถมันถึงจะซื้อง่าย ธนาคารเขาพิจารณาง่ายมาก หากคุณทำตามที่ผมบอกนะครับ ซื้อรถคันหนึ่งไม่ใช่เรื่องยากครับผม แต่ ในสิ่งที่ยากคือการผ่อนครับผม ผ่อนต้องให้ตรงนะฮะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรา ทางธนาคารเขาปล่อยเครดิตให้เราแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่รักษาเครดิตของเราเนี่ย อนาคตนะครับ เผื่อลูกค้าอยากจะขยับขยาย เผื่อลูกค้าบางท่านที่ ผมคอนแทคอยู่เนี่ย เขาก็ทำเกี่ยวกับขนส่งของ บริษัทที่เอกชนที่วิ่งกันอยู่เนี่ย จากเริ่มต้นนะครับ เมื่อก่อนเขาขับมอเตอร์ไซค์ส่ง ตอนนี้ ลูกค้าเขาซื้อรถไปแล้วทั้งหมด6คันนะครับผม เอาไปทั้งเช่า เอาไปทั้งวิ่ง แล้วก็จ้างคนวิ่งแทน ก็มันก็เป็นโอกาสในอนาคตนะครับว่า ถ้าเรารักษาเครดิตเราไว้อนาคตมันก็มีโอกาสเข้ามาเนี่ย มันก็รับได้ทันที ถูกไหม เพราะฉะนั้น หากใครสนใจนะครับผม ติดต่อด้านล่างได้เลย ขอบคุณครับ